สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับผมทำ intro ไม่เป็นนะครับ ผมทำแม่งเกรียนๆแม่งเลย อะไรวะ ออกก่อนแป๊บ อือหือ ผู้เด้ เฮ้ยจิ๊บ วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะฮะ เอาชีวิตรอดด้วยนะครับ ไม่ต้องถามเลยนะมึง <coughs> เปิดมาก็ไอเลย เป็นหวัดนะ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่จบนี่ อันนี้ก็ประมาณ 7:38 นาทีนะ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้ไปตะลุยนรก ผมก็ได้แบบตายไปแล้วนะครับ นะครับผม มาดูอุปกรณ์กันเลย ว้าว อุปกรณ์ไปด้วยหมดไหมเนี่ย อือหือ แล้วจะทำมาทำไม ทำมาทำมะเขืออะไรนี่ หนักๆ ทองก็28ก้อนอย่างนี้แหละครับ โอ้ย จะกดทำไมวะเนี่ย ตรงนี้ไม่ไร ไม่มี อ่ะ มันเผาไม่ได้นี่ วันนี้ผมก็จะมาทำเล่นๆเฉยๆนะครับ พังบ้านแม่งไม่ใช่แล้ว นะครับ ปื๊บ ปื๊บ เอาวางบ่ได้ ขุดดินมาบล็อกหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว2บล็อกดิ เฮ้ย อย่าเข้าประตูนรกดิ แล้วก็วางบล็อกนี้เอา ทำไมไม่ทันล่ะเนี่ย ไม่รู้อะดิ เอา เฮ้ย มึงย้ายไปนรกหาเตี้ยงดิ นะครับ อันนี้ก็ประมาณ5 โมงนะครับ เออ ได้แล้ว กลับ เดี๋ยว ต้องไปหาสลามซะแล้ว วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรไม่รู้นะครับ ทำมั่วๆไปเลย ผมว่าตัดคลิปไปก่อนนะครับ เอาละฮะเมื่อกี้ผมก็ไปโหลดอัน อ้าว จิบ What the กูต้องเอาชีวิตรอดใหม่เนี่ย ไม่น่าเลยกู วันนี้ผมก็ต้องตัดไม้ก่อนนะครับ ก็ตัดไม้ดิรออะไร โอ้ เอา พ่องปรินิพพาน ตัดเด วันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก บ้านกากๆนะครับผม นี่ตัดคลิปเลยนะครับ แล้วก็จะนะครับอีกทำไมครับ วันนี้ผมก็ต้องตัดไม้ก่อนนะครับ แม่งโคตรนานเลยโหลด 1.14 เพื่ออะไรวะ ไม่น่าจะโหลดนะ แบบหายหมดเลย เวิร์ด แค่ 14 บล็อกแล้วกัน มันจะสร้างได้นะครับ ทุบบล็อกดินไปด้วย ก็ไม่มี กูก็ไม่เตรียม กูน่าจะเอามาหมดเซต ของกูเลยนะ มึงดูดิ พ่อปรินิพพาน ไปดีกว่า เอาใหม่ อะไรเนี่ย ตาฝาดวะ เวิร์ด กูจะสร้างอะไรใกล้ตรงไหนขนาดนี้ ปั้นกากๆดีกว่า ไม่ต้องเอา สวยหรูอลังการงานสร้าง อะไรหรอกนะครับ นะครับ แล้วก็จะนะครับไปตลอดชาติเลยนะครับ นะครับผมก็ได้ไปดู KRK Channel จบค่อยมาแคสเกมนะครับ ครับก่อน สัก24บล็อกก็ได้นะ บ้านหลังเล็กๆเดี๋ยวก่อนนะ วางบล็อกดินเพิ่มแป๊บ มันไม่พอพื้นที่ 1 2 3ก็1แล้วก็วางบล็อกแล้วก็วาง แล้วก็จะวาง แล้วเราก็จะวาง แล้วก็วาง วาง วาง วางหมดแหละ อือหือ อือหือเหลือ10เร็วๆเด้ มันใกล้จะมืดแหละ มืดเลยแหละไม่ต้องใกล้แล้ว เอ้าอะไรติดหัวนั่นเนี่ย ทุบบล็อกเสร็จแหละ บล็อกใบไม้ใบหญ้าอะไรแล้วเนี่ย เวิร์ด เวิร์ดเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร อือหือ นะครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นนะครับไม่เป็นไรครับ <laughs> ปิดอะไรแล้ว ไม่ต้องตัดไม้เอาแค่นี้ อือหือ ต้องทุบบล็อกก่อน ทุบบล็อกดินแถวนี้ บล็อกดินมี8อันแล้ว นะครับผมถ้าเสียงผมเบาเป็นไรไม่รู้นะครับ มันพูดฝืดๆยังไงไม่รู้นะครับ เอายาแก้ไอสักเม็ดไหมเนี่ย กูไม่ได้ไอนี่ครับเอา กูก็ไอมาแต่คลิปแรก part แรกแล้วนี่ ครับตัวครับ ครับประตู ปื๊บ เชื่อเฮ้ย หลบได้หลบอะไรวะ What the กูหลบอะไร วางกล่อง วางผิดทางซะด้วย จะเลื่อนแหละ วางบล็อกฟืบ ทำ redstone เก็บไว้ในกล่อง กับใบไม้อีก4ต้นไม้สิไม่ใช่ใบไม้ What the นะครับ ก็ไปดูทรงบ้านกันได้เลยนะครับ นี่ครับทรงบ้านกากๆเบอร์จบ ตกมาหาพี่เดี๋ยวครับ เอาละก็ไม่เป็นไรก็ขุดเมือง ขุดเมือง เมืองขุดหิน หินในเมือง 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 เอาสัก เจอเหล็กอะ ทำไมเจอเหล็กง่ายจังวะ เวิร์ด เจอเหล็กโคตรง่าย แต่กูไม่เจอถ่านนะ ชิปหายแล้วไง ชิปก็อยู่นี่ไงครับ นี่ไง ถุยไม่ใช่แล้ว เอาสัก 3-4 อันพอ ไปละ บ๊ายบาย บ้านกูอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย เอาอยู่ทางนั้นเหรอ โอ้ยนึกว่าบ้านจะหายไป บ้านจะหายไปในสายพริบตา บ้านจะหายไปในพริบตาหรือ ไม่หายหรอก นะครับ บ้านแบบสไตล์เย่ๆ ป้องกัน วางบล็อกไว้อย่างนี้ นี่แหละบ้านครับ มันใช่บ้านเหรอวะ ไปเลย เข้าบ้านเลย ผมนี่ปิดประตูเลย ทำเตาเผาแป๊บ ทำขวานไปตัดไม้เอาทรัพยากร ไม่มีทรัพยากรแหละ ตัดไม้ต่อ ไม่ใช่ดิ ตัดต้นไม้ดิ ทำลายป่าไหม ก็ไม่ได้ทำนะ เอา ชื่อคลิปอาจจะเป็นไรหน้าพ่องตายหรือเปล่า ถุยไม่ใช่ ต้นไม้ 10 บล็อกก็พอแล้ว คลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe กันด้วยนะครับผม เอาล่ะ จะบ๊ายบายยังไงดี บ๊ายบาย ชุดเกราะเหล็กยังอยู่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย